สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์แบบเปิดไทย MOOC ตัวช่วยการเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาให้คนไทยก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่งนะครับสำหรับในวันนี้เป็นรายวิชาการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล ซึ่งเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ดร.ณัชชาเทียมพิทักษ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาองค์กรมาให้ความรู้และคำแนะนำดีๆกับเราในวันนี้ครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับในการบริหารงานทรัพยากรมนุษย์นะครับเป็นงานที่มีความสำคัญต่อองค์กรเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าจะเป็นการบริหารและพัฒนาบุคลากรขององค์กรที่จะทำให้องค์กรมีความก้าวหน้านะครับซึ่งในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นั้นมีการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคลขึ้นนะครับในส่วนนี้อยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วย แนะนำแล้วก็ให้คำอธิบายและก็อธิบายความสำคัญและบทบาทหน้าที่ของแผนพัฒนารายบุคคลที่มีความสำคัญต่อองค์กรนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไรครับ
แผนพัฒนารายบุคคลหรือ Individual Development Plan นั้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะเรียกกันย่อๆว่า IDP หรือแผนพัฒนารายบุคคล นับว่าในวงการของการบริหารงานทรัพยากรบุคคลในปัจจุบันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาองค์กรและก็การบริหารงาน แผนพัฒนารายบุคคลเป็นแผนที่จะระบุเนื้อหาสาระ เป็นกรอบแนวทาง เป็นรายละเอียดสำคัญที่จะบ่งบอกได้ว่าบุคคลคนนี้จะได้รับการพัฒนาไปในทิศทางใด ควรจะต้องเติมความรู้ความสามารถแล้วก็ทักษะในเรื่องใดบ้าง เพื่อที่จะทำให้คนคนนั้นสามารถที่จะปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในตำแหน่งงานในปัจจุบัน และนอกจากนั้น IDP ยังสามารถรองรับการที่คนคนนั้นจะพัฒนาขึ้นในระดับที่สูงมากขึ้นไปอีกด้วยค่ะ แผนพัฒนารายบุคคลก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญขององค์กร แผนพัฒนารายบุคคลเป็นส่วนหนึ่งของการทำแผนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งจะต้องเป็นแผนรวมของทั้งบริษัท เราก็จะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถที่จะทำแผนพัฒนารายบุคคลได้ ถ้าไม่มีแผนทรัพยากรมนุษย์ของบริษัท แล้วก็ไม่สามารถทำแผนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของบริษัทได้ ถ้าไม่มีแผนพัฒนาองค์กร ด้วยเหตุนี้องค์กรเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต แต่คนในองค์กรเป็นสิ่งที่มีชีวิต องค์กรจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับบุคคลที่อยู่ในองค์กรนั้นๆ ลักษณะของบุคคล ความสามารถของบุคคลจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความสามารถขององค์กรด้วย บรรยากาศในการทำงานสภาพแวดล้อมก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าองค์กรนั้นจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ในแวดวงของการบริหารงานบุคคล ถือได้ว่าการทำแผนพัฒนารายบุคคล เป็นหัวใจที่สำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับองค์กรในอนาคต และสามารถที่จะให้องค์กรนั้นมีความสามารถในการแข่งขันณปัจจุบันได้อีกด้วย หลายๆ ครั้งมีคนนอกวงการของงาน HR มักจะเข้าใจคำว่า IDP หรือว่าแผนพัฒนารายบุคคลไปในทางที่ไม่ถูกต้องเท่าที่ควร เนื่องจากว่าคิดว่าแผนพัฒนารายบุคคลเป็นการประเมินผลการปฏิบัติงาน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ แผนพัฒนารายบุคคลเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยทำให้บุคคลคนนั้นได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ส่วนการประเมินผลงานก็จะตามมาในภายหลัง นี่ก็เป็นความสำคัญของแผนพัฒนารายบุคคลหรือว่า IDP ที่มีต่อองค์กรนั้นๆค่ะ
คำถามต่อมานะครับสำหรับในการทำงานของบุคลากรในองค์กร ใครจะเป็นผู้ที่กำหนดสมรรถนะของบุคลากรที่จำเป็นที่จะต้องพัฒนานะครับและควรมีแนวทางอย่างไร จึงจะกำหนดสมรรถนะของบุคคลได้อย่างถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ถ้าเรารู้ว่าการที่แต่ละบุคคลนั้นเมื่ออยู่ในองค์กรจะต้องมีหน่วยงานหนึ่งที่มาดูแล หน่วยงานนั้นเราเรียกว่าเป็นหน่วยงานทางด้านทรัพยากรบุคคล หรือบางองค์กรก็เรียกว่าทรัพยากรมนุษย์ บางองค์กรก็เรียกว่าฝ่ายบุคคล ก็แล้วแต่จะเรียกกันหลากหลาย แต่หน้าที่ที่หน่วยงานนี้จะต้องทำนั่นก็คือการดูแลบุคลากร ตั้งแต่รับแรกเริ่มเข้ามาทำงาน จนกระทั่งเขาเริ่มทำงานแล้วแล้วพัฒนาเขาให้มีความสามารถมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งดูแลเรื่องของสวัสดิการสุขภาพอนามัย และก็เรื่องของผลตอบแทนต่างๆ หน่วยงานนี้เรียกว่าหน่วยงานทรัพยากรบุคคล ซึ่งอาจารย์ขอเรียกว่าเป็นหน่วยงาน HR ซึ่งย่อมาจาก Human Resource นะคะ HR ก็มีอยู่หลากหลายค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นการบริหารทรัพยากรบุคคล เราก็จะเรียกว่าเป็น HRM หรือว่า Human Resource Management แต่สำหรับบางหน่วยงานก็จะมีหน่วยงานที่ดูแลทางด้านพัฒนาโดยตรง ก็จะเรียกว่าเป็น Human Resource Development อาจารย์ก็จะเรียกสั้นๆว่าเป็น HRD แต่ถ้าเป็นองค์กรที่ขนาดใหญ่ ก็จะเริ่มมีในเรื่องของข้อมูลสารสนเทศ ก็จะกลายเป็น HRIS นั่นก็คือ Human Resource Information System อย่างนี้เป็นต้น นะคะ ซึ่งสรุปง่ายๆว่าหน่วยงานที่จะดูแลในเรื่องของการกำหนดแผนพัฒนารายบุคคล นั่นก็คือหน่วยงานทางด้าน HR แต่คราวนี้ HR ไม่สามารถทำงานเพียงลำพังได้ค่ะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีหน่วยงานอื่นๆ มาช่วยงาน HR สิ่งแรกเลยที่จำเป็นต้องมีนั่นก็คือ Top Executive หรือว่าทีมผู้บริหาร ที่จะต้องกำหนดทิศทางขององค์กรกำหนดแผนธุรกิจกำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจ หรือในการดำเนินกิจการ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ หน่วยงานวิสาหกิจ หรือแม้แต่ในส่วนของเอกชนก็ตามค่ะ เพราะฉะนั้น Top Management หรือว่า Top Executive จะมีความสำคัญในการที่จะกำหนดว่า บุคลากรที่เราต้องการควรจะมีสมรรถนะอย่างไร เพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ธุรกิจประสบความสำเร็จได้นี่ก็จะเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกค่ะที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องในการกำหนดนะคะกลุ่มคนที่2ก็คือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับพนักงานคนนั้นมากที่สุดนั่นก็คือหัวหน้างาน หรือเราเรียกว่าเป็นระดับจัดการระดับจัดการจะรู้ว่าคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเขามีความรู้มีความสามารถมีทัศนคติแล้วจะต้องเติมอะไรจะต้องเสริมอะไรจะต้องช่วยทำให้จุดเด่นของเขาออกมาอย่างไร ด้วยเหตุนี้หัวหน้างานจึงเป็นกลุ่มบุคคลที่อยู่ในกลุ่มที่2ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำแผน IDP ส่วนกลุ่มที่3ค่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะก็คือตัวพนักงานเอง ตัวพนักงานจะรู้อยู่แล้วว่าเขามีจุดอ่อนอะไรแล้ววิสัยทัศน์ที่เขาจะเดินไปร่วมกับองค์กรนั้นเขาวางเป้าหมายชีวิตอย่างไรซึ่งเป้าหมายชีวิตกับเป้าหมายการทำงานควรจะต้องสอดคล้องไปด้วยกันเพราะฉะนั้นบุคลากรหรือว่าตัวของพนักงานก็จะเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่จะมีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนคนกลุ่มที่4ค่ะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเป็นหน้าที่โดยตรงนั่นก็คือหน่วยงานทางด้าน HR อาจจะเป็น HRM ก็คือทางด้าน Management ร่วมกับ HRD ทางด้านพัฒนา บุคลากรก็เป็นไปได้ค่ะแต่สำหรับองค์กรใหญ่ๆจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นกลุ่มที่5ที่เข้ามาช่วยทำให้แผนพัฒนารายบุคคลมีความครบถ้วนสมบูรณ์นั่นก็คือหน่วยงานทางด้านพัฒนาองค์กรหรือว่าหน่วยงานทางด้านกลยุทธ์ก็แล้วแต่แต่ละองค์กรว่าจะมีหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็จะมี4กลุ่มหลักๆที่จำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องแต่กลุ่มที่5ทางด้านพัฒนาองค์กรหรือทางด้านกลยุทธ์ถ้ามีก็จะเป็นประโยชน์ทำให้แผนพัฒนารายบุคคลนั้นมีความสอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กรได้มากยิ่งขึ้นสำหรับแนวทางที่จะกำหนดสมรรถนะของแต่ละบุคคลได้อย่างถูกต้อง ในหน่วยงานของ HR จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาแล้วก็ตีประเด็นของวิสัยทัศน์ค่านิยมรวมทั้งกลยุทธ์ขององค์กรอย่างแตกฉาน ซึ่งในสิ่งเหล่านั้นจะมีความสามารถหรือว่ามีสมรรถนะขององค์กร ในสมรรถนะขององค์กรนั้นจะต้องล้อกันกับสมรรถนะของบุคลากรตามสายอาชีพวิธีการที่จะกำหนดสมรรถนะของแต่ละบุคคลจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งงานศึกษาเกี่ยวกับเรื่องลักษณะในการทำงานรวมทั้งความสามารถที่องค์กรต้องการ นอกเหนือจากนั้นเมื่อเราทำแผนพัฒนารายบุคคลแล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำงานอย่างเป็นระบบมีการติดตามอย่างต่อเนื่องและสามารถที่จะวัดผลได้โดยการประเมินผลทั้งในเชิงปริมาณและในเชิงคุณภาพ
สำหรับคำถามต่อมานะครับอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่าขั้นตอนของการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคลมีอะไรบ้างครับ
อาจารย์มีหลักง่ายๆ5ขั้นตอนนะคะซึ่งเรียกว่าเทคนิค 5A ค่ะ A ตัวแรกก็คือ assessment ก่อนที่จะเริ่มทำเราควรที่จะต้องมีการประเมินความสามารถหรือว่าประเมินสมรรถนะประจำตำแหน่งของคนคนนั้นก่อนซึ่งคนที่จะประเมินก็ควรจะมี2ส่วนนั่นก็คือหัวหน้างานแล้วก็ตัวของพนักงานเองการประเมินควรจะครอบคลุมถึงทั้งเรื่องของความรู้ทักษะแล้วก็คุณสมบัติหรือว่าคุณลักษณะประจำตำแหน่งนั้นๆก็จะช่วยทำให้เราจะเห็นภาพชัดว่าบุคคลคนนั้นควรจะมีสมรรถนะในอาชีพนั้นอย่างไรบ้าง ส่วน A ตัวที่ 2 ก็คือ acquire เป็นการค้นหาว่าจะมีวิธีการอะไรที่จะทำให้บุคคลคนนั้นมีการพัฒนาสูงขึ้นจากระดับที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งการพัฒนานั้นจะไม่มีการขีดวงจำกัดอยู่เพียงแค่การฝึกอบรม การพัฒนาสามารถทำได้อย่างหลากหลายขึ้นอยู่กับลักษณะขององค์กร ความเหมาะสม แล้วก็เป็นบริบทในการทำงานของคนคนนั้นเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับ A ที่ 3 ก็คือในเรื่องของ approach approach คือการกำหนดวิธีการอย่างเป็นระบบลงไปว่า ถ้าเกิดจะให้คนคนนั้นมีการพัฒนาที่สูงขึ้น จะต้องทำอะไรบ้าง ส่วนมากแล้ว approach หรือว่าวิธีการก็จะกำหนดรูปแบบ ความรับผิดชอบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ระยะเวลาที่จะต้องการความสำเร็จ approach เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นในรูปของ action plan หรือที่เราเรียกว่าแผนปฏิบัติการนั่นเองค่ะ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่ 4 เป็นขั้นตอนที่จะนำแผนไปใช้ เราเรียกขั้นตอนนี้ว่า A apply คือการนำไปประยุกต์ใช้ ซึ่งอาจารย์เชื่อว่าแต่ละองค์กรถึงแม้ทำแผนดีมากแค่ใดก็ตาม เวลาตอนที่นำไปใช้จะต้องมีการปรับให้เหมาะสมกันกับหน้างาน หรือว่าความเป็นจริงที่เกิดขึ้น สำหรับ A ตัวสุดท้ายนั่นก็คือ alignment alignment เป็นการดู ถึงเรื่องของความสอดคล้องและการสอดรับกันกับวิสัยทัศน์ ค่านิยม พันธกิจ และกลยุทธ์ที่องค์กรได้กำหนดไว้ โดยส่วนใหญ่แล้วเรามักจะทำเพียงแค่ A ตัวที่ 4 นั่นก็คือ apply แล้วนำไปใช้ แต่ละเลยในการทำ A ตัวที่ 5 ก็คือ alignment อาจารย์อยากจะแนะนำให้หน่วยงาน HR หรือว่าหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของแผน IDP ได้ตระหนักในเรื่องของ alignment เพราะไม่เช่นนั้นแล้วในการทำแผนพัฒนารายบุคคล จะไม่สอดคล้องกันกับทิศทางที่องค์กรกำลังจะไปค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้จากท่านอาจารย์ดร.ณัชชาเทียมพิทักษ์เป็นอย่างมากนะครับคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับซึ่งในวันนี้เราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ดร.ณัชชาเทียมพิทักษ์อีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับกับไทยมุกรักเรียนรู้สวัสดีครับ